สวัสดีครับรัชนะฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้ามาที่ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมวิธีการลงแปลงนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ ก็คือเจ๊เจ้าของฟาร์มจะมาลงแปลงช่วยด้วยนะครับ
I love you.
โอเคถึงแล้ว ก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูผักที่เราเพาะไว้นะครับ เราก็จะเลือกผัก ที่มีอายุประมาณ 20-25 วันนะครับ เพื่อทำการไปลงแปลงนะครับ นี่ครับ พาเพื่อนๆมาดูถาดชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นถาดที่มีอายุ 20-25 วันนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่ามีใบสามแตกออกมาเยอะมาก นี่ครับ ถาดนี้ก็เช่นกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตามไปดูที่แปลงกันเลย ไปดูวิธีลงแปลงกันเลยครับ เริ่มแรกเราก็จะเติมน้ำเข้าไปในบ่อก่อนนะครับ แล้วก็เปิดเพื่อให้น้ำวนในระบบแบบนี้นะครับ เราก็จะเปิดแบบนี้ไปประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิในท่อ เย็นลงก่อนนะครับ เนื่องจากท่อนะครับ ตอนกลางวันจะตากแดดนะครับ อาจจะทำให้มีอุณหภูมิที่สูงนะครับ แล้วแปลงของเรายาวตั้ง 20 เมตรครับ แล้ววันนี้นะครับ เจ๊เจ้าของฟาร์มมาช่วยลงแปลงนะครับ ตัวจริงมาทำเองเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะ นำก้าผักมาฉีกก่อนนะครับ ฉีกแยกออกเป็นก้อนๆก้อนๆนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ฉีกตามรอยที่เขากรีดมาให้เลยครับ ฟองน้ำเขาจะกรีดมาเป็นก้อนเป็นช่องอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาก้าผักที่เราฉีกนะครับ วางเรียงไว้เพื่อเตรียมจะลงหลุมนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนการลงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจ๊จะสาธิตให้ดูครับ เวลาใส่ฟองน้ำลงไปในถ้วยนะครับ ให้ปลายของฟองน้ำ ลงไปแตะกับน้ำที่อยู่ในท่อนะครับ เพราะถ้าฟองน้ำแตะไม่โดนน้ำ ฟองน้ำก็จะแห้งครับ แล้วก็จะไม่ดูดน้ำ แล้วผักก็จะตายนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆจนสุดแปลงเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เต็มแปลงแล้ว สุดลูกหูลูกตาเลย 20 เมตรของเรา ขั้นตอนการลงแปลงก็มีง่ายๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาเจ๊ไปเข้าร่มก่อนครับ ท่าทางจะร้อนแล้ว สวัสดีครับ